บ้านดงบอนเป็นหมู่บ้านป่าอยู่ในเขตดงพญาเย็น เป็นถิ่นทุรกันดารชาวบ้านต้องเดินลัดป่าหรือใช้เกวียนเทียมวัวควายออกไปติดต่อกับคนในหมู่บ้านอื่นๆซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป ในป่าและภูเขารอบหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดพอตะวันตกดินมืดค่ำจะได้ยินเสียงร้องคำรามของพวกมันดังแว่วมาเสมอชาวบ้านไม่ค่อยกลัวเพราะต่างคุ้นชิน แต่สิ่งที่ชาวบ้านกลัวกันมากที่สุดในขณะนั้นคือกลัวภัยโจร เนื่องจากเมื่อต้นปีที่ผ่านมาได้มีโจร3 คนหัวหน้าชื่อเสือผง มักจะเข้าปล้นทำร้ายผู้คนอยู่เนืองเนือง เสือผลตระเวนปล้นชาวบ้านดงหมีบ้านเขาถ้ำบ้านหนองเอี่ยวฆ่าคนตายไป3 ศพจนชื่อเสียงความดุร้ายเหี้ยมโหดร่ำลือไปทำให้ชาวบ้านดงบอนแม้จะยังไม่ถูกปล้นต่างพากันหวาดระแวงว่า สักวันเสือผงและสมุนจะต้องเข้ามาจี้ปล้นคนในหมู่บ้านของพวกตน ดังนั้นลุงทาซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านจึงได้ตีเกราะเรียกประชุมลูกบ้านในตอนบ่ายวันหนึ่งแล้วแจ้งเตือนขึ้นว่า นี่พวกเราทั้งหลาย บัดนี้ภัยโจรใกล้หมู่บ้านของพวกเรามาทุกทีแล้วเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเจ้าเสือผงมันปล้นชาวบ้านดงหนองหมีและฆ่าคนตายไปอีกคนหนึ่ง ขอให้พวกเราอย่าได้ประมาทจงเตรียมตัวป้องกันภัยโจร ชาวบ้านดงบอนทั้งหญิงชายต่างพากันวิตกหวาดกลัวถามลุงทาขึ้นว่า เตรียมตัวยังไงล่ะลุงทา ก็ล้อมรั้วบ้านซ่อมแซมบานประตูหน้าต่างให้แข็งแรงมืดค่ำลงก็ปิดประตูลงกลอนปืนและกระสุนก็เตรียมให้พร้อมไว้เมื่อมันบุกเข้ามาจะได้ต่อสู้ป้องกันตัว แล้วลุงทาก็เรียกผู้ชายชาวบ้านที่แข็งแรงและมีอาวุธปืนมาวางแผนป้องกันโดยตั้งเวรยามคอยระวังกำชับกำชาว่าหากพวกเสือผงเข้าปล้นก็จงอย่ากลัวจงร่วมใจกันต่อสู้ด้วยความสามัคคี แล้วเหตุการณ์ก็เป็นจริงตามที่คาดไว้อีก5 วันต่อมาเวลาประมาณใกล้เที่ยงคืนเสือผงกับลูกน้องก็จู่โจมเข้าปล้นบ้านที่ถูกปล้นไม่ใช่บ้านของใคร แต่เป็นบ้านของลุงทานั่นเองเพราะแกมีฐานะดีกว่าใครๆพอเสียงหมาที่เลี้ยงไว้เห่ากระโชกลุงทาซึ่งเตรียมตัวระวังอยู่แล้วก็พลิกตัวคว้าปืนลูกซองยาวเข้าที่กำบังทันทีเมียและลูกซึ่งนอนอยู่ในห้องซักซ้อมกันไว้ก่อนแล้วหมอบเงียบด้วยใจซีดสั่นระทึกเสือผงทรนงตนมีความประมาทย่ามใจว่ามีแต่คนเกรงกลัวจึงให้ลูกน้องกระทุ้งกระแทกบานประตูอย่างอุกอาจพลางประกาศก้องว่า อย่าคิดต่อสู้นะข้าคือเสือผงหากคิดสู้ตายหมดทุกๆคน โครมโครมทั้งเท้าทั้งขวานของพวกโจรกระหน่ำอย่างรุนแรงจนในที่สุดบานประตูเรือนของลุงทาก็ถูกเปิดออกจนได้ เงาดำๆของพวกโจรก็ย่างเข้ามา ลุงทาซึ่งหมอบคอยทีอยู่ในความมืดจึงลั่นไกปืนยิงเข้าใส่ทันที เสียงปืนระเบิดดังโป้งลุงทาเห็นชัดกับตาว่าเจ้าคนหนึ่งเซถลาล้มลงแล้วกลิ้งตัวกลับออกไป แกสลัดปอกกระสุนเก่าทิ้งบรรจุใหม่อย่างรวดเร็วยิงตามไปอีกนัดหนึ่งทางหน้าประตูเรือน ฝ่ายพวกโจรทั้งสามก็ยิงโต้ตอบมาเช่นกันแต่ไม่ถูกเพราะลุงทาแกมีที่หลบซ่อนกำบัง ครู่เดียวเท่านั้นชาวบ้านก็รู้ตัวตะโกนดังเซ็งแซ่บอกต่อๆกันว่า ไปช่วยกันแล้วโจรปล้นบ้านลุงทา ในความมืดนั้นโจรที่บาดเจ็บเลือดสาดสวนเซหนีลงเรือนโดยมีเพื่อนคอยประคองและยิงปืนคุ้มกันการปล้นของพวกมันในคืนนั้นล้มเหลวเพราะประมาทพวกมันจึงได้พบกับจุดจบที่ไม่คาดคิด เสือผงซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกลูกน้องประคองสมสารเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้านชาวบ้านดงบอนซึ่งต่างชำนาญในพื้นที่กว่าพากันรายล้อมระดมยิงด้วยปืนของตนทั้งปืนแก๊ปและปืนลูกซองสั้นยาว พักเดียวเท่านั้นเสียงปืนของพวกเสือผงก็เงียบหาย พอรุ่งเช้าพากันสำรวจอีกทีจึงได้พบว่าเสือผงหัวหน้าโจรนอนตายอยู่ในป่าหลังหมู่บ้าน ส่วนลูกน้องอีก2 คนหนีสมสารไปได้ทิ้งรอยเลือดให้เห็นว่าต้องบาดเจ็บไปอย่างแน่นอน ลุงทาและชาวบ้านลากร่างของเสือผงโจรร้ายไปจัดการฝังไว้ในป่าห่างจากหมู่บ้านไปราว1 กิโลเมตรข่าวการจบชีวิตของเสือผงถูกบอกต่อกันไปอย่างรวดเร็วปากต่อปากชาวบ้านในดงพญาเย็นละแวกนั้นทั้ง4หมู่บ้านต่างพากันโล่งอกโล่งใจพูดกันว่า ดีแล้วเจ้าเสือผงมันตายเสียได้ก็ดี ต่อจากนี้ไปพวกเราจะได้มีความสงบสุขกันเสียทีนอนผวากันมาเกือบปีแล้ว แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่ชาวบ้านพากันวาดหวังเพราะหลังจากนั้นอีกไม่ถึงเดือนได้เกิดเรื่องราวลี้ลับน่าพิศวงขึ้นกับชาวบ้านดงบอน นั่นคือคืนวันหนึ่งขณะที่พรานชาวบ้านสองคนคือพรานมีกับพรานแดงพากันไปนั่งห้างยิงสัตว์ในป่าคนทั้งสองได้พบกับอาถรรพ์ดวงวิญญาณของผีตายโหงเสือผง ประมาณ3 ทุ่มยังไม่ดึกเท่าไรแต่ในป่าเงียบสงัดวังเวง พรานมีกับพรานแดงได้ยินเสียงร้องครวญครางดังแว่วมาในดงไม้ที่มืดสลัวภายใต้แสงจันทร์ พรานมีกระซิบบอกพรานแดงว่า ใคร เสียงใครร้อง พรานแดงจึงกระซิบตอบว่า ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันอยู่พุ่มไม้นั่น แล้วอึดใจต่อมาก็ปรากฏภาพที่น่ากลัวนั่นคือได้เห็นร่างดำๆของคนคลานออกมาจากพุ่มไม้คลานมาหยุดอยู่ห่างจากโคนไม้ซึ่งพรานทั้งสองขัดห้างอยู่ห่างไปประมาณ1 วา เงาดำๆของคนที่บาดเจ็บยกมือขึ้นกวักเรียกขอความช่วยเหลือ ช่วยข้าด้วยข้าถูกยิง ใครใครถูกยิงมาจากไหนกลางป่ากลางดงอย่างนี้ทำไมไม่ได้ยินเสียงปืน พรานแดงนึกสงสัยจึงร้องถามลงไป ข้าชื่อเสือผงช่วยข้าด้วย เสียงเจ้าของร่างที่หมอบอยู่ใต้ต้นไม้ตอบมาท่ามกลางความเงียบสงัด เสือผงเสือผงเหรอ พรานมีอุทานใจหายวาบพรานแดงก็ผวารู้ทันทีว่าได้ถูกผีหลอกเสียแล้วเพราะเสือผงตายไปนานตั้งเดือนจะมาคลานร้องครวญครางให้เห็นอีกได้อย่างไรคืนที่มันถูกยิงตายเขาทั้งสองคนก็อยู่ในเหตุการณ์เมื่อนึกรู้ดังนั้นพรานแดงจึงบอกลงไปว่า เสือผงแกตายแล้วจงไปที่ชอบที่ชอบเถอะอย่ามาหลอกหลอนรบกวนเลยจงไปเสียไม่งั้นข้ายิงนะ ไป ไปให้พ้น พรานแดงบอกแล้วประทับปืนจ้องด้วยความตื่นเต้นระคนกับความหวาดกลัวจนปืนในมือสั่นเทาส่วนพรานมีก็เช่นกันดวงวิญญาณผีตายโหงหยุดครวญครางลุกพรวดขึ้นแงนหน้ามองในตาเป็นประกายวาววับ ชี้มือมายังพรานบนห้างทั้งสองแล้วร้องคำรามว่า ข้าไม่ไปข้าไม่ไป พรานทั้งสองไม่รั้งรอตัดสินใจลั่นไกปืนพอเสียงปืนลั่นเปรี้ยงเปรี้ยงภาพของผีโจรก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาพรานทั้งสองตัวสั่นขนลุกเกลียวไปทั่วตัวถอนหายใจโล่งอกคิดว่ามันคงไปแล้วมันกลัวปืนแต่ไม่ใช่มันไม่ได้ไปเพราะครู่ต่อมามันปรากฏตัวขึ้นอีกคราวนี้มันขึ้นไปนั่งบนกิ่งไม้ต้นถัดไปเขย่าจนกิ่งไม้สะบัดดังสู้ซ่าสู้ซ่าตะโกนอย่างโกรธแค้นลั่นมาอีกว่า พวกแกจงไปบอกกันนะนับตั้งแต่พรุ่งนี้ไปใครที่ยิงข้าในคืนนั้นมันจะต้องตายไม่เชื่อก็คอยดู คอยดู พูดข่มขู่แล้วเจ้าผีโจรตายโหงก็หัวเราะอย่างเหี้ยมโหดเขย่ากิ่งไม้โครมๆแล้วหายวับไปพรานมีกับพรานแดงหวาดผวาอยู่บนห้างตลอดทั้งคืนไม่มีใครกล้าหลับนอน พอรุ่งเช้าตะวันส่องแสงจึงพากันลงจากห้างกลับเข้าหมู่บ้านอย่างรีบเร่งได้บอกเล่าเรื่องราวของผีโจรอาฆาตให้เพื่อนบ้านฟังและพากันไปบอกเตือนลุงทาให้รู้ตัวว่า ลุงทาเจ้าผีตายโหงเสือผงนั่นมันอาฆาตมันบอกว่าจะมาเอาชีวิตคนที่ยิงมัน ลุงทาสะดุ้งหน้าเสียพูดว่า เฮ้ยอะไรกันมันตายแล้วยังมีฤทธิ์มาหลอกหลอนอาฆาตอีกได้เหรอแกสองคนพูดจริงหรือว่าล้อเล่นกันวะ จริงๆนะลุงฉันไม่ได้ล้อเล่นผีมันบอกฉันสองคนได้ยินกับหูแล้วก็ได้เห็นชัดกับตา คำยืนยันของพรานมีและพรานแดงไม่มีใครอยากเชื่อแต่ก็ทำให้ลุงทาและคนอื่นๆในครอบครัวต่างพากันผวาไม่สบายใจเพราะกลัวอำนาจอาถรรพ์ของผีตายโหง แล้วเช้าวันต่อมาอีกวัน จู่ๆลุงทาผู้ใหญ่บ้านแกก็เกิดมีอาการผิดปกติขึ้นอย่างกระทันหันแกนอนนิ่งไม่พูดไม่จาลูกเมียไปปลุกก็ทำตาขวางและพูดบอกว่า ข้าคือเสือผงข้าจะมาเอาชีวิตเจ้าทามันยิงข้าข้าจะแก้แค้นมัน เมียและลูกของลุงทาต่างพากันกลัวเดือดร้อนใจปรึกษากับเพื่อนบ้านพากันไปบนบานศาลกล่าวบวงสรวงวิงวอนต่างๆนานาว่า ได้โปรดเธอจงยกโทษให้ด้วยที่พ่อทาทำไปก็เพื่อป้องกันตัวเท่านั้นไม่ได้มีเรื่องโกรธแค้นกันมาก่อนขอท่านผีเสือผงจงเมตตาอภัยให้ด้วย ป้าพยอมเมียของลุงทาวิงวอน ไม่ ไม่ ข้าจะเอาชีวิตมัน ผีตายโหงที่สิงอยู่ในร่างของลุงทาคำรามถลึงตา เมื่อขอร้องและบนบานไม่ได้ผล เมียลุงทาและชาวบ้านญาติพี่น้องทั้งหลายจึงไปตามหมอผีหมออาคมมาปราบแต่หมอผีที่มาทำพิธีก็ไม่มีใครขับไล่ดวงวิญญาณของผีตายโหงตนนั้นออกไปได้ เวลาผ่านพ้นไป7 วัน ลุงทาก็นอนสิ้นใจอยู่บนเรือนสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านทุกๆคนที่ต่างประจักษ์ว่าผีตายโหงเสือผงนั่นมีพลังอาถรรพ์ร้ายแรงมันสามารถสิงสู่เอาชีวิตคนได้จริงๆหลังจากนั้นชาวบ้านดงบอนบ้านดงหมีบ้านเขาถ้ำและบ้านหนองเอี่ยวต่างก็พากันหวาดผวาเพราะวิญญาณร้ายของผีตายโหงได้ลอยเข้าสิงสู่ชาวบ้านไปทั่วชาวบ้านต้องทำพิธีเซ่นสรวงสังเวยด้วยของสดของคาวเหล้ายาและปืนอีกหนึ่งกระบอกซึ่งทำด้วยไม้ ดวงวิญญาณร้ายของผีโจรจึงจะยอมออกจากร่างหากคนใดที่มันไม่ยอมออกคนคนนั้นก็จะต้องตายสถานเดียว ดังนั้นอิทธิพลอาถรรพ์ของผีตายโหงโจรเสือผงจึงสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านทั้งสี่หมู่บ้านพอเอ่ยชื่อผีตายโหงเสือผงผู้คนก็จะพากันขนลุกขนพองไปตามๆกันเพราะไม่รู้ว่ามันจะเข้าสิงใครที่ไหนและเมื่อไหร่ เหตุการณ์อาถรรพ์ร้ายนั้นค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นตามลำดับจากผู้คนในหมู่บ้านลามเข้าไปถึงในวัด วันหนึ่งตอนกลางวันแสกๆขณะที่พระหลวงพี่สองรูปและสามเณรที่วัดดงบอนกำลังซุบซิบหาทางป้องกันเจ้าผีตายโหงสามเณรได้ถามหลวงพี่รูปหนึ่งที่ชื่อหลวงพี่ณขึ้นว่า หลวงพี่นะครับผมกลัวผีตายโหง หากมันมาที่วัดของเราจะป้องกันได้ยังไง หลวงพี่ณจึงพูดทีเล่นทีจริงขึ้นว่า ก็เอาประคตเอวฟาดมันซิพวกผีมันกลัวประคตเอวหากมันมาจริงๆจะฟาดมันให้ดูเป็นตัวอย่าง จริงเหรอหลวงพี่ จริงสิ หลวงพี่ที่ชื่อนะยืนยันพลางหัวเราะ และแล้วในฉับพลันนั้นคล้ายเจ้าผีตายโหงมันมีหูทิพย์พอมันได้ยินคำท้าทายมันก็วูบเข้าสิงพระหลวงพี่อีกรูปหนึ่งซึ่งนั่งฟังอยู่ข้างๆในทันที หลวงพี่รูปนั้นหงายหลังตึงอยู่อึดใจก็ลุกขึ้นมานั่งถลึงตาหัวเราะยื่นหน้าท้าทายว่า เอาสิเอาเลยข้าไม่กลัวพระก็พระเถอะคนอย่างเสือผงไม่ละเว้นหรอกวันนี้จะแสดงฤทธิ์ให้ดู ว่าแล้วก็ลุกขึ้นกระทืบพื้นศาลาดังโครมโครมอย่างเกรี้ยวกราดครั้งแล้วครั้งเล่า เอามาสิประคตอยู่ไหนล่ะมาฟาดข้าเลย พระหนุ่มเณรน้อยวงแตกตกใจเพ่นหนีกันจ้าละวันสมณเณรเตลิดเข้าหมู่บ้านจีวรปลิวร้องตะโกนลั่นว่า ช่วยด้วยผีเสือผงผีเสือผงเข้าสิงพระแล้ว ชาวบ้านพอได้ยินก็ต่างแตกตื่นพากันมาที่วัดช่วยเจ้าอาวาสวิงวอนขอร้องผีตายโหงเสือผงด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า ผีเสือผงได้โปรดอภัยให้ด้วยเถอะพระท่านไม่ได้ตั้งใจลบหลู่ท่านพูดเล่นอย่าถือสาพระและสามเณรเลยพวกเราขอร้องละจะตอบแทนด้วยการเซ่นสรวงของที่ชอบให้จงได้โปรดอภัยให้พระท่านด้วย ชาวบ้านต่างรีบออกไปจัดหาของมาเซ่นสรวงทันทีผีตายโหงเสือผงจึงคลายความดุดันลงแต่ก็พูดข่มขู่ว่า จำไว้นะใครนินทาข้า หากข้าได้ยินจะเดือดร้อนเหมือนพระวัดนี้ มันขู่แล้วออกจากร่างของพระหลวงพี่รูปนั้นไป ผีตายโหงอาละวาดอยู่นาน5 เดือนไม่มีใครมาช่วยแก้ไขอาถรรพ์ร้ายของมันได้ จนกระทั่งวันหนึ่งหลังออกพรรษาต้นฤดูหนาวได้มีพระธุดงค์2 รูปพร้อมด้วยสามเณรน้อยอีกรูปหนึ่งเดินแบกกลดสะพายบาตรมาในตอนบ่ายใกล้ค่ำ ชาวบ้านดงบอนครั้นได้เห็นต่างพากันดีอกดีใจร้องบอกกันว่า มีพระธุดงค์มาไปนิมนต์ท่านเร็วมีพระมาโปรดพวกเราแล้ว คณะพระธุดงค์หมู่นั้นคือคณะของท่านหลวงปู่บุญพาหลวงพี่ชูและสามเณรจันทร์ชาวบ้านดงบอนนับสิบสิบคนพากันมาประนมมือวิงวอนนิมนต์ว่า หลวงพ่อหลวงพ่อ นิมนต์ไปปักกลดที่วัดในหมู่บ้านของพวกเราเถอะพวกเรากำลังมีความทุกข์และเดือดร้อน หลวงปู่บุญพาหัวหน้าคณะธุดงค์หยุดเดินมองดูชาวบ้านแล้วเอ่ยถามด้วยความแปลกใจว่า โยม ที่วัดในหมู่บ้านของพวกโยมไม่มีพระอยู่หรือ มีอยู่รูปเดียวหลวงพ่อท่านอายุมากแล้วกำลังเจ็บป่วยไม่ค่อยสบายส่วนพระและสามเณรรูปอื่นๆก็สึกหนีกันไปหมดแล้วละ นิมนต์หลวงพ่อนิมนต์อย่าทอดทิ้งพวกเรา ชาวบ้านวิงวอนด้วยน้ำเสียงและท่าทางที่น่าสงสารน่าเห็นใจพากันเล่าเรื่องราวอาถรรพ์ของผีร้ายตายโหงให้ท่านได้ฟัง หลวงปู่บุญพาไม่อาจปฏิเสธคำนิมนต์ของชาวบ้าน ท่าน หันมาทางพระภิกษุชูและสามเณรจันทร์เอ่ยชวนขึ้นว่า ไปท่านชู สามเณรจันทร์ไปคืนนี้เราไปพักที่วัดกัน เมื่อไปถึงวัดแล้วหลวงปู่บุญพาได้สนทนากับท่านเจ้าอาวาสซึ่งมีอายุใกล้เคียงกันกับท่าน เจ้าอาวาสวัดดงบอนได้ปรับทุกข์เล่าเรื่องอาถรรพ์ผีตายโหงตนนั้นให้ฟังด้วยน้ำเสียงที่หม่นหมองเกรงกลัวว่า ท่านเอ๋ยมันดุเหลือเกินดุจนพระหนุ่มเณรน้อยสึกหนีไปหมดแล้วเหลือผมรูปเดียวพวกชาวบ้านก็ขวัญผวาไปหมดทั้งสิ้น หลวงปู่บุญพาพระภิกษุชูและสมณเณรจันทร์เมื่อได้ฟังต่างพากันพิศวง ประมาณทุ่มเศษจึงชวนกันสวดมนต์ทำวัดเย็นนั่งภาวนาและแผ่เมตตาคืนนั้น ไม่มีเหตุการณ์ร้ายใดๆมีเพียงเสียงหมาวัดหมาบ้านหอนเป็นระยะระยะดังวังเวงและเสียงนกแสกร้องดังแว่วมา รุ่งเช้าเป็นวันพระชาวบ้านดงบอนทุกหลังคาเรือนมาใส่บาตรกันเต็มศาลา เจ้าอาวาสวัดนั่งหัวแถว รองลงมาคือหลวงปู่บุญพาพระภิกษุชูและสามเณรจันทร์ตามลำดับ ชาวบ้านไหว้พระรับศีลแล้วพระและสามเณรก็สวดมนต์ก่อนฉัน แต่สวดยังไม่ทันจะจบพลันเหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้น นั่นคือจู่ๆผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งซึ่งนั่งพิงเสาศาลาอยู่หลังสุดก็ลุกพรวดพราดขึ้นแล้วตะโกนด้วยท่าทางที่น่ากลัวว่า หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องสวด ข้าคือเสือผง ข้าคือเสือผง สิ้นเสียงประกาศคนที่นั่งฟังพระสวดอยู่ก็แตกคือผวาบางคนหวีดร้องว่า ผีเสือผงเข้าสิงลุงบางแล้วผีเสือผงเข้าสิงลุงบาง ชายชราที่ชื่อลุงบางทำตาขวางเดินย่างสามขุมไปที่อาสนะของหลวงปู่บุญพาอย่างมุ่งร้าย พวกญาติโยมต่างร้องด้วยความตกอกตกใจว่า ระวังพระคุณเจ้าระวัง ผีตายโหงเสือผงไปยืนแสยะยิ้มเท้าเอวอยู่ด้านหน้าของหลวงปู่บุญพาแล้วร้องขึ้นว่า พวกพระธุดงค์นี่มาจากไหนจะมาลองดีกับข้าหรือข้าไม่กลัวหรอก เสียงของผีโจรทำให้การสวดมนต์หยุดชะงักลงในฉับพลันญาติโยมในศาลาต่างพากันตะลึงอึ้งกันไปหมดทั้งสิ้นแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ร้ายรุนแรงขึ้นสมณเณรจันทร์เป็นห่วงหลวงปู่สุดหัวใจจึงวิ่งถลาเข้าไปบังหลวงปู่ไว้อย่างรวดเร็วสมณเณรน้อยร้องขึ้นว่า อย่า อย่าทำอันตรายหลวงปู่ของผมนะถอยออกไปถอยออกไปเดี๋ยวนี้ ท่าทางของสมณเณรน้อยทำให้ชาวบ้านต่างกลั้นหายใจด้วยความกลัวเจ้าผีตายโหงหัวเราะลั่นยังขบขันมันยื่นหน้าท้าทายว่า โอ้ เณรน้อยนี่ท่าทางเก่งจริงนะไม่กลัวผีตายโหงเหรอเห็นไหมคนอื่นๆเขากลัวข้าทั้งสิ้นเดี๋ยวหักคอเสียเลยหรือว่าจะลองดู ทันใดนั้นหลวงพี่ชูได้สติจึงร้องบอกเตือนสามเณรจันทร์ด้วยความเป็นห่วงขึ้นว่า เณรจันทร์ประคำประคำที่คอเอาฟาดมัน สามเณรจันทร์พอได้ยินจึงรีบดึงประคำที่สวมคออยู่ออกกวัดแกว่งด้วยอานุภาพของประคำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตาชีปะขาวมอบให้มา พอเจ้าผีตายโหงได้เห็นมันก็ผงะถอยหลังกรูดกรูดอย่างหวาดกลัว ฟาดมันเณรจันทร์ฟาดมัน เสียงหลวงพี่ชูตะโกนเตือนลั่นไปทั่วศาลา สามเณรจันทร์ขณะนั้นกลายเป็นสามเณรใจสิงขึ้นมาอย่างน่าฉงนพุ่งตัวเข้าหาผีตายโหงเสือผงแล้วฟาดด้วยสายประคำฟาดติดกัน 2-3 ครั้งอย่างแรง ผีตายโหงเสือผงล้มตึงร้องโอดโอยราวกับถูกฟาดด้วยท่อนซุงดิ้นปัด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 ทุรนทุรายอยู่ครู่หนึ่งก็แน่นิ่งไป เงียบกริบ เงียบกันไปหมดทั้งศาลาครั้นพอได้สติผู้คนก็พากันร้องลั่นด้วยความตื่นเต้นยินดีว่า มันไปแล้ว มันสู้สามเณรไม่ได้ โอ้สามเณรสามเณรเก่งเหลือเกิน ครู่ต่อมาชายชราที่ชื่อลุงบางก็ได้สติแกงงงันเมื่อรู้ว่าถูกผีตายโหงเข้าสิงอย่างไม่รู้ตัว หลวงปู่บุญพาถอนหายใจโล่งอกพูดกับสามเณรน้อยผู้เป็นลูกศิษย์ของตนว่า เณรจันเอ้ยขอบใจนะขอบใจหากสามเณรไม่ช่วยไว้หลวงปู่คงแย่แน่ เณรจันก็ตัวสั่นพูดตอบว่า หลวงปู่ครับผมก็ใจหายหมดผมเป็นห่วงหลวงปู่จึงวิ่งออกมาครับพอดีได้ยินหลวงพี่ชูร้องว่าประคำประคำผมก็นึกได้ครับจึงกลั้นใจเอาประคำฟาดมันไป เก่งเก่งมากสามเณรจันเก่งจริงๆ ทั้งหลวงปู่และญาติโยมต่างพากันชมเชย หลวงปู่บุญพาหลวงพี่ชูและสามเณรจันทร์พักอยู่ที่วัดดงบอนนาน7 วันจึงอำลาเดินธุดงค์จาริกต่อไป ก็ช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักเพราะนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาวิญญาณร้ายผีตายโหงเสือผงที่ดุร้ายตนนั้นก็สาบสูญไปไม่ปรากฏว่าจะเข้าสิงสู่ใครๆอีกเลย เรื่องราวของสามเณรจันทร์ปราบผีตายโหงจึงถูกเล่าลือสืบต่อกันมาทั่วละแวกบ้านดงบอนและหมู่บ้านใกล้เคียง กลายเป็นตำนานของดงพญาเย็นที่เล่าสืบต่อกัน มา